สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาแปลงตัว Relay 16 Channel นะครับ Low Active หรือ High Active ก็ได้นะครับ โดยวิธีการก็คือเราจะใช้โมดูลที่ทำหน้าที่เป็น Modbus RTU RS485 นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตสำหรับสวมเข้าไปในซ็อกเก็ต 16 pin นะครับ โดยโมดูลตัวนี้เขาได้ออกแบบมาให้สำหรับสวมเข้าไปในซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ ในส่วนของโมดูลก็จะมีเป็น 8 Channel แล้วก็ 16 Channel ซึ่งมีหลักการทำงานที่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าโมดูล 8 Channel ตัวนี้เนี่ยเขาก็มี option ให้เราเลือกอีกนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะโฟกัสเฉพาะตัวโมดูลที่ใช้กับ Relay 16 Channel นะครับ ก็คือโมดูลทางด้านขวามือ R413E16 นะครับ ทีนี้เรามาดูโมดูลที่ใช้กับ 8 Channel ก่อนนะครับ ในส่วนของ Power Supply ก็จะมี 2 เวอร์ชันด้วยกัน ถ้าโปรเจกต์ของเราใช้ไฟ 5 โวลต์ DC นะครับ เราก็สามารถใช้ได้ตรงๆเลย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ใช้ 6-24 โวลต์ เราก็ต้องถอดชิปที่ชื่อ 78M05 LDO ออกนะครับ เราถึงจะใช้เป็น 6-24 โวลต์ได้ อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ต่อไปในส่วนของโมดูลที่ใช้กับรีเลย์ 16 Channel นะครับ แรงดันที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 5 โวลต์ โดยจะมี option ให้เราเลือกอีกก็คือตรงตำแหน่งที่ M0 นะครับ ถ้า M0 อยู่ในสภาพปกติไม่ได้บัดกรีติดกัน เราก็สามารถใช้กับรีเลย์ที่เป็น Low Active ได้ แต่ถ้าเราบัดกรีให้มันติดกันนะครับ มันก็จะใช้กับรีเลย์ที่เป็น High Active ได้เช่นกัน ในที่นี้เราจะใช้รีเลย์ Low Active 16 Channel นะครับ วิธีการเชื่อมต่อระหว่าง 2 โมดูลตัวนี้ เราก็จะใช้โมดูลที่แปลงเป็น Modbus RTU RS485 นี่สวมเข้าไปนะครับ เพราะว่าโมดูลตัวนี้มีซ็อกเก็ตอยู่แล้วนะครับ สวมเข้าไปปุ๊บขั้วต่างๆ มันก็จะตรงกับตัวรีเลย์ 16 Channel นะครับ จากนั้นก็ป้อนไฟ DC 5 โวลต์แล้วก็ ground เข้าไปที่แผงของตัวรีเลย์โมดูล ตอนนี้เป็น low trigger นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ option M0 ก็จะไม่มีการบัดกรีให้ติดกัน จากนั้นเมื่อเราป้อน power supply เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ตัว USB to RS485 converter adapter ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับตัว PC โดยใช้โปรแกรม Modbus Pool ในการควบคุม เมื่อเราสามารถ test ในส่วนของ Modbus Pool ได้แน่นอนครับ ตัว ESP32 ก็สามารถที่จะเขียนโค้ดลงไปได้ PLC ก็เช่นกัน ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์จริงนะครับ อุปกรณ์จริงตัวนี้ก็จะเป็นโมดูลเล็กๆนะครับ เป็น Modbus RTU RS485 ซึ่งด้านล่างของแผง PCB ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 16 pin แบบตัวเมียนะครับ เอาไว้เสียบกับตัวผู้ของรีเลย์ 16 Channel ก็คือเสียบไว้ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนไฟ 5 โวลต์ก็ป้อนที่ VCC แล้วก็ ground นะครับ แต่ในที่นี้สายไฟผมจะป้อนเข้าไปที่ขั้วตรงๆเลยนะครับ เพื่อให้มันแน่นหนาเท่านั้นเอง จริงๆก็ป้อนที่ terminal VCC แล้วก็ ground อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวโมดูลตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป อันนี้คือเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ต่อสายครับ เข้าไปยังตัว USB to RS485 นะครับ ก็คือมี A บวกกับ B ลบคือตัวนี้นะครับ เราก็จะไปเสียบที่คอมพิวเตอร์ของเรา จากนั้นนะครับเราก็เสียบไฟนะครับ เพื่อป้อนให้ power supply เพื่อที่จะป้อนเข้าสู่ตัวโมดูลตัวนี้นะครับ ตอนนี้ไฟ power ของโมดูลก็จะทำงานนะครับ ก็ จะโชว์ในลักษณะนี้นะครับ เป็นสีแดง ส่วนของตัวรีเลย์ก็จะมีไฟ power เข้าก็จะเป็นหลอด LED สีแดงก็ติดนะครับ ก็คือตรงนี้ โอเคนะครับ เอาละทีนี้เราก็จะเปิดตัวโปรแกรม Modbus Pool ขึ้นมานะครับ ไปที่ Connection แล้วเลือก Connect ปกติค่า default ของตัวโมดูลตัวนี้ก็จะอยู่ที่ baud rate 9,600 นะครับ ค่าการสื่อสารก็อยู่ที่ 8 Data Bit Non Parity แล้วก็ One Stop Bit จากนั้นเราก็เลือกที่ Serial Port แล้วก็ Serial Setting ของเรานะครับ เราก็เอา USB to RS485 เสียบเข้าไปที่พอร์ต USB ในเครื่องคอมของเรา เราอาจจะต้องปิดใหม่นะครับ เพราะมันไม่ refresh เอง ไปที่ Connect ใหม่ มันก็จะขึ้นเป็นพอร์ต COM 6 นะครับ baud rate เท่านี้ ค่าการสื่อสารเท่านี้ ในส่วนของหน้าต่างแรกนะครับ ให้เราคลิกขวาไปที่ Read Write Definition ตัวนี้ก็จะอยู่ในฟังก์ชันที่ 3 ให้เราเลือก ตัว address เริ่มต้นที่ 1 นะครับ แล้วไปอีก 16 address กดปุ่ม apply ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นในการบังคับค่าให้รีเลย์เริ่มต้นทำงาน เอารีเลย์ตัวที่ 1 ก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราป้อน 256 นะครับ 256 คือ on เนี่ยครับ มันก็ on แล้ว ตัวที่ 2 ไล่ไปเรื่อยครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย 16 นะครับ แค่นี้เองครับ วิธีการบังคับค่านะครับ ทำไมต้องป้อน 2 256 นะครับ เพราะว่า 256 ตัวนี้ก็ล้อมาจากตัวเฟรมของการส่งค่าให้ทำงานหรือหยุดทำงานของตัวรีเลย์นะครับ ส่วน 512 ก็จะเป็นการ off นั่นเอง เวลาเราไปเขียนใน ESP32 นะครับ ค่าที่เราจะต้องใส่ ถ้าให้มัน on ก็คือ 256 ถ้าให้มัน off ก็คือ 512 นะครับ ตอนนี้ผมจะให้รีเลย์หมายเลข 16 off นะครับ เห็นไหมครับ มันก็ off ไปแล้ว โอเคนะครับ ถ้าเป็น 15 ก็ off เดี๋ยวผมจะให้รีเลย์ติดทั้งหมดก่อนนะครับ ก็หมายเลข 15 16ตอนนี้ติดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปถ้าเราต้องการที่จะทำให้มันปิดทั้งหมดเลยนะครับ เราจะดับเบิลคลิกไปที่รีเลย์ตัวไหนก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่รีเลย์ address ที่1รีเลย์ตัวไหนก็ได้ แต่เวลาเราป้อนนะครับ ถ้าต้องการให้ปิดทั้งหมดก็คือป้อน 2048 เป็นต้นไปนะครับ มันก็จะ off หมดเลย แต่ถ้าเราต้องการให้มัน on ทั้งหมดนะครับ เช่นกันครับ ก็ป้อน 1792 นะครับ มันก็จะติดหมด เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มัน off ไปทั้งหมดก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือวิธีการ on off relay ในรูปแบบต่างๆนะครับ ถ้าเป็น momentary นะครับ ก็คือเราจะป้อน 1280 เข้าไป 1280 ใน address ที่ 4 นะครับ กดไป แล้วมันก็จะดับเองเห็นไหมครับ ประมาณนี้ ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องค่าของ baud rate บ้างนะครับ ค่าของ baud rate จะอยู่ที่ address 254 นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ new ขึ้นมา คลิกขวาเลือกไปที่ read write definition ไปที่ 254 จำนวน 1 address นะครับ apply เราก็จะเห็นว่ามีตัวเลข 3 อยู่ใน address นี้นะครับ ตัวเลข 3 หมายถึงค่า baud rate อยู่ที่ 9,600 และถ้า baud rate อยู่ที่ 0 ก็จะหมายถึง 1,200 นะครับ 1 2,400 2 4,800 และ 4 19,200 ก็ได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกัน สมมุติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนเป็นหมายเลข 2 ใช่ไหมครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ใช้ฟังก์ชัน 06 นะครับ เราเปลี่ยนไปเลยครับเป็น 2 แล้วกดปุ่ม Send ซึ่งการกดปุ่ม Send ไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามันก็ยังทำงานปกติอยู่ เพราะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับจนกว่าเราจะถอดแหล่งจ่ายที่มาเลี้ยงตัวโมดูลตัวนี้นะครับ ออกไปแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ แล้วเราก็ disconnect และ connect ใหม่นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราไปเลือกที่ 9,600 มันจะ error แต่ถ้าเราเลือกไปที่ 4,800 นะครับ มันก็จะสามารถทำงานได้ปกติ อันนี้จะเป็นส่วนของการเปลี่ยน baud rate นะครับ ส่วนของการเปลี่ยนหมายเลข slave ID บ้าง แล้วก็ไปสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ คลิกขวาไปที่ read write definition มันจะอยู่ address ที่ 255 นะครับจำนวน 1 address apply โอเค นี่คือ slave ID หมายเลข 1 นะครับ หมายเลข 1 เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน 06 ใช่ไหมครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 36 แล้วกัน กดปุ่ม send อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า time out error เพราะว่า slave ID มันต่างกัน แต่ตัวเลขตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เป็น 36 จนกว่าเราจะเปลี่ยนค่า slave ID เป็นค่าจริงที่เราป้อนเมื่อกี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ read write definition แล้วก็ป้อนเป็นเลข 36 นะครับ เป็น address ที่ 36 เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนแล้วเป็น 36 ตัวนี้ก็เช่นกันครับ 36 โอเค เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะ on off relay ได้ตามปกติ 512 off เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเปลี่ยน Slave ID เป็นค่าเดิมนะครับ คือหมายเลข 1 หมายเลข 1 send โอเค time out error หมดเลย ก็คลิกขวา เปลี่ยน Slave ID เป็น 1 กดปุ่มโอเคนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นหมายเลข 1 นะครับ เปลี่ยนแล้ว ต่อไปคลิกขวาไปที่ Read Write Definition เปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะแปลง Relay Module ธรรมดาเนี่ยให้เป็น Modbus RTU ได้ ต้นทุนเราก็จะต่ำลงถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเป็น Relay Modbus จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ราคาอาจจะพันกว่าบาทขึ้นไป แต่ตัวนี้ประมาณ 300 ถึง 400 บาทอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถทำรีเลย์ชุดนี้ให้เป็น Modbus RTU ได้เช่นกัน